เพลงชนม์ทิดาเผยโมเมนต์ที่ไม่เคยเห็น มอบเป็นของขวัญให้พ่อเอ๋หวนคืนสนาม ทำเพื่อพ่อเอ๋ยังคงอยู่ในความเศร้าเสียใจ ความคิดถึงกับกรณีการเสียชีวิตของเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม นักธุรกิจและนักการเมืองแห่งสมุทรปราการที่จากไปอย่างสงบในวัย 55 ปี จากอาการฮีทสโตรก ล่าสุดเพลงชนม์ทิดาได้เดินทางไปที่สนามแข่งรถที่พ่อรักอีกครั้ง พร้อมเผยคลิปโมเมนต์ความทรงจำดีๆ พร้อมระบุว่า April 22 2023 มาสนามครั้งนี้ไม่เหมือนครั้งไหนๆ แต่เพลงและทุกๆคนที่รักพ่อและพ่อรัก ก็ยังคงอยากมาทำสิ่งนี้ให้พ่อเอ๋ในวันที่สนาม TSS เปิดโอกาสให้เราทำ Tribute Parade ให้พ่อ แอทชนสวัสดิ์ 28 28 เพลงรู้ว่าพ่อเอ๋ของเพลงรักการแข่งรถตั้งแต่จำความได้รถคือส่วนหนึ่งของชีวิตของพ่อเอ๋และเป็นสิ่งที่พ่อเอ๋ของเพลงได้เป็นตัวเองที่สุด เพลงหวังว่าพ่อเอ๋จะชอบของขวัญชิ้นนี้นะ Forever and Always ขณะที่เป๊กสายรณีได้โพสต์คลิปเดียวกันพร้อมข้อความสุดซึ้งกินใจว่า Forever in our hearts until we meet again CA 28 @ชนสวัสดิ์ 28